บันทึกจอมโจรแห่งสุสาน ตอน ตำหนักลู่หวังเจ็ดดารา บทที่สิบเจ็ด รู มือเล็กๆนั่น นิ้วทั้งห้ายาวเท่ากัน ท่อนแขนผอมมาก แบบเดียวกันเปียบกับที่พ่านจือบรรยายไว้ น่าสะพรึงกลัวเป็นที่สุด พ่านจือส่งสัญญาณมือให้ผมรัวๆ บอกว่าอย่าขยับ ความจริงผมก็ไม่ได้กลัวมากขนาดนั้น คนเราถ้าเจอเหตุฉุกเฉินเยอะมากเข้า ก็จะสุขุมใจเย็นไปเอง ตัวผมขณะนี้กลับรู้สึกเหมือนถูกกลั่นแกล้ง อยู่ๆก็นึกรำคาญสุดขีด อยากจะจับแขนนั่นมางับแรงๆสักทีให้หายแค้น แต่สติสัมปชัญญะก็ยังบอกให้ผมอยู่เฉยๆ อย่าขยับ ในอ้วนใช้ปืนของพ่านจือเขี่ยแขนข้างนั้น ตั้งใจจะเขี่ยให้มันพ้นจากไหล่ผม ปืนเพิ่งจะยื่นไป มือข้างนั้นก็ฉกเหมือนงูเลื้อยขึ้นมาพันปืน แล้วดึงสาวไปข้างหลังทันที ในอ้วนไหนเลยจะยอมปล่อย เขาสะบัดก้นใหญ่ๆออกแรงชักเขย่อกับมันทันที ผมรีบเข้าไปช่วย เฉพาะในอ้วนคนเดียวก็แรงเยอะมากแล้ว นี่บวกผมเข้าไปอีกคน กลับทำได้แค่ตีเสมอกับแขนผอมๆนั่น ไม่เห็นว่าพวกเราเริ่มมาเอาไม่อยู่ พานจือก็สะบัดมือ โยนมีดทหารให้นายอ้วน นายอ้วนสะบัดด่าคำหนึ่ง ฟันมีดลงไปอย่างแรง จนแขนนั่นหนังหลุดออกมาชิ้นหนึ่ง เจ้าแขนนั่นพลันปล่อยมือ สะบัดหนีหายไปในความมืด ท่าทางของมัน ผมกลับรู้สึกว่าเหมือนงู คราวนี้ผมกับนายอ้วนคงวืด หงายหลังขาชี้ฟ้ากันทั้งสองคน นายอ้วนดีดตัวลุกขึ้นมา ไล่ตามไปดู ที่แท้ตรงนั้นมีร่องที่ลึกมากอยู่ร่องหนึ่ง เขาพยายามเบียดตัวเข้าไปในนั้น แม้ด้านในจะนับว่ากว้าง แต่ปากทางเข้าเล็กเกินไป โดยขนาดตัวของเขาไม่มีทางมุดเข้าไปได้ เขาโบกมืออย่างท้อแท้ แล้วใช้มือเขย่าหินพวกนั้นอย่างโมโห แต่ไม่นึกว่าก้อนหินแม้จะดูแข็งแรงแน่นหนา ที่จริงกลับยกลือได้อย่างง่ายดาย เขารีบพูดขึ้นว่า ดูนี่เร็ว ที่แท้ตรงนี้ก็มีรูใหญ่อยู่รูหนึ่ง เราจะโงกหน้าเข้าไปดู นายอ้วนส่องไฟฉายเข้าไป ข้างในเป็นอีกโลกหนึ่งจริงๆ รูข้างในมืดสลัว ไม่รู้ทะลุไปที่ไหน พวกเราไม่นึกเลยจริงๆว่าตรงมุมมืดของผนังนี้ ตรงมุมมืดของผนังนี้จะซ่อนช่องทางแคบๆเช่นนี้ไว้ มีหน้าล่ะ คราวก่อนดวงศพพวกนั้นจึงได้เข้าๆออกๆกันได้อย่างลึกลับ พ่านจือคลำดูผิวพื้นของรูนั้นพูดงงๆว่า ดูเหมือนจะเป็นรูที่เกิดจากการขุดเจาะ ทำขึ้นเป็นทางเดินของพวกดวงศพพวกนั้นหรือยังไงวะ นายบอกว่าพวกดวงศพอยู่ในนี้เหรอ นายอ้วนทีแรกกะจะมุดเข้าไปดูในรู พอได้ยินพ่านจือพูดอย่างนั้นก็ลังเลขึ้นมา พ่านจือพูดเบาๆว่า ไม่ต้องกลัว เมื่อกี้ตอนที่น้องเสี่ยวเกอร์ทำแผลให้ฉัน ฉันป้ายเลือดบนตัวเขาติดมือมาด้วยดูสิ เขาชี้ไปที่คราบเลือดรอยหนึ่งบนมือ เอาน้ำลายป้ายๆแล้วก็ทาหน้าตัวเองไว้หน่อย รับรองใช้ได้ ผมอดขำพลูดออกมาไม่ได้ ไม่มีคุณธรรมเอาซะเลยนะ อย่างน้อยคนเขาก็ช่วยชีวิตไว้ พานจือยิ้มเขินๆ ก็ตอนนั้นไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม พอเห็นเลือดของเขาหยดลงบนพื้นก็แค่รู้สึกว่าเสียดายของน่ะ ในอ้วน ไม่เข้าใจว่าเราคุยอะไรกันก็เลยถามว่า ทำไมหรือ เลือดของนายเสี่ยวเก้อนั่นร้ายกาจขนาดนั้นเชียว เราสองคนพยักหน้าและเล่าเหตุการณ์ในถ้ำศพให้เขาฟัง นายอ้วนเริ่มสนใจคราบเลือดบนมือของป้านจือทันที กล่าวอย่างชื่นชมว่า งั้นก็เยี่ยมไปเลย วันหลังถ้าไปคว่ำกลวยจะได้ขอแบ่งไปใช้บ้าง ใครแม่งบังอาจมาเป่าเทียนข้าอีก ข้าก็จะได้ให้มันคุกเข่าบนฝาโลง พูดพลางคล้ายกับอยากจะ ป้ายคราบเลือดบนมือของพ่านจือมาเก็บไว้ พ่านจือพูดว่า ไม่รู้ว่าใครเจาะรูนี้ไว้ทำไม แต่เมื่อเราหาทางออกไปจากเขาวงกตข้างบนนี้ไม่ได้ ที่นี่อาจจะมีหวัง จะลองเข้าไปดูกันหน่อยไหม ผมมองดูช่องเล็กๆที่มีลมเย็นพัดออกมาวืดวืด ขนาดของมันรับคนได้แค่คนเดียว รู้สึกขนลุกซู่ จะเข้าไปก็ไม่เข้าท่าแต่ถ้าไม่เข้าไป ก็มีแต่นั่งรอความตายอยู่ตรงนี้ จึงพยักหน้าตกลง นายอ้วนถอดเข็มขัดของตัวเองออก ผูกไว้กับเท้าพูดกับพ่านจือว่า นายจับเข็มขัดฉันไว้ ฉันจะเป็นคนเปิดทางเอง นายอ้วนพูดจบก็ก้มตัวมุดเข้ารู จากนั้นพ่านจือก็ดึงเข็มขัดมุดตามเข้าไปด้วย ผมเห็นทั้งคู่หายไปในความมืด กลืนน้ำลายเอื้อก ขอพระเจ้าคุ้มครอง แล้วก็กัดฟัน มุดตามเข้าไป ในอ้วนคลานอยู่ข้างหน้าช้ามาก บางจุดเขาแทบจะผ่านไปไม่ได้ ต้องกลั้นหายใจก่อน บีบก้นให้เล็กๆถึงจะหลุดไปได้ พานจือถูกลากตามหลังมาก็ลำบาก ซ้ำยังต้องตามตูดเขาติดๆเขาบอกในอ้วนว่า เอ็งห้ามตดเด็ดขาดนะเว้ย ในอ้วนหอบแฮกแคกอยู่ข้างหน้า ไม่มีแรงจะตอบเขาเช่นกัน ผมเห็นคนขี้คุยอย่างเขาอย่างเงียบก็รู้ว่าเขาเหนื่อยจัดจริงๆและแล้วเราสามคนก็เหมือนกับหนอนสามตัว กระดึบกระดึบกันไป ไม่รู้ว่าคลานอยู่นานแค่ไหน อยู่ๆในอ้วนก็พลันร้องออกมาคำหนึ่งว่า มีแสง แล้วก็เร่งความเร็วกระทันหัน แผลของพ่านจือถูกกระชาก เจ็บจนต้องร้องบอกให้ช้าหน่อย ในอ้วนคลานไปเร็วมาก ดูจากขนาดรูปร่างของเขา คลานอยู่ในรูนี้ได้ด้วยความเร็วระดับนี้ นับเป็นเรื่องปาฏิหาริย์ได้แล้ว ผมก็เห็นแสงนั่นสว่างมากขึ้นเรื่อยๆเช่นกัน นึกในใจว่า ด้วยคราวนี้โชคเข้าข้างเราจริงๆรูเล็กๆนี่เชื่อมถึงพื้นดินด้านบนหรือ ในที่สุด ในอ้วนก็คลานออกมาจากรูเป็นคนแรก เขาเพิ่งออกไปเท่านั้น ผมก็ได้ยินเสียงเขาร้องขึ้นอย่างตกใจ เชี่ยแล้ว ที่นี่แม่งที่ไหนกันวะ จบบทที่สิบเจ็ด โปรดติดตามตอนต่อไป